ต่อไปบทที่สามนะคะ เป็นเกี่ยวกับ health วัตถุประสงค์ของบทที่สามนี้ก็คือบอกคำศัพท์สำนวนประโยคที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายได้ สอง สอบถามและบรรยายอาการของความเจ็บป่วยได้ สาม พูดบรรยายเกี่ยวกับคำศัพท์สำนวนประโยคที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายได้ถูกต้อง และสี่ พูดและเขียนสอบถามบรรยายอาการของการเจ็บป่วยเพื่อการสื่อสารได้ เรามาดู vocabulary study นะคะ ache แปลว่าปวด ใช้กับส่วนต่างๆของร่างกาย ห้า ส่วน ซึ่งได้แก่ earache ปวดหู toothache ปวดฟัน backache ปวดหลัง headache ปวดศีรษะ และ stomachache ปวดท้องนะคะ ต่อไปเป็นอาการเจ็บปวดหรือแสบนะคะ ใช้เติมหน้าคำและหลังคำที่เป็นส่วนต่างๆของร่างกาย sore นะคะ เรามาดูคำแรก sore throat เจ็บคอ bed sore อาการเจ็บที่ผิวหนังเนื่องจากนอนมาก sore knee คือปวดเข่า sore finger ปวดนิ้ว foot sore คือปวดเท้า ต่อไปสามนะคะ pain เป็นคำนามว่าเจ็บป่วยปวดร้าว ใช้ในรูปประโยค เช่น I have got pain in my chest หรือ hurt เป็นคำกริยาแปลว่าเจ็บป่วยบาดเจ็บ ในรูปประโยค เช่น My leg hurt บาดเจ็บที่ขา การบอกอาการเจ็บป่วยให้ผู้อื่นทราบนั้น เราจะต้องพูดดังนี้นะคะ เริ่มต้นด้วย I have แล้วก็ตามด้วยอาการเจ็บปวด อย่างเช่น I have a cold คือเป็นหวัด a cough คือไอ a sore throat เจ็บคอ a temperature มีไข้ a stomach ache ปวดท้อง a headache ปวดศีรษะ chest pain เจ็บหน้าอก headache เป็นลมพิษ indigestion อาหารไม่ย่อย diarrhea โรคท้องร่วง insomnia โรคนอนไม่หลับ sunburn ผิวอักเสบ an earache ปวดหู a black eye ตาฟกช้ำ a pain in my chest ปวดสีข้าง a rash on my chest มีผื่นที่หน้าอก a bruise on my leg ขาฟกช้ำ และ a lump on my arm มีนูนๆที่แขน ต่อไปการบอกอาการเจ็บป่วยต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ I am depressed คือการหดหู่ใจ หรือ constipated ท้องผูก tense เครียด tired all the time เหนื่อยอ่อนตลอดเวลา เหมือนอ่อนล้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็ I feel นะคะ ถ้าเริ่มต้นด้วย I feel ต้องต่อด้วย Nausea คลื่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะ แล้วก็ Breathless หอบ Dizzy วิงเวียนศีรษะ Shivery หนาวสั่น Weak อ่อนเพลีย และ Stuffed up คัดจมูก ต่อไปเรามาดูการอ่านฉลากยานะคะ Drug Label คือการอ่านฉลากยา หนึ่ง ข้อมูลในฉลากยานั้นแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ Direction ข้อบ่งใช้ยา บอกขนาดยาที่ใช้และจำนวนครั้งที่ใช้ยานั้นๆ คำศัพท์ที่ใช้จะเป็นคำศัพท์เฉพาะ เช่น usually once daily คือใช้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น หรือ for external use only ยาใช้ทาภายนอก ยาเฉพาะที่ หรือ apply to physically three or four times a day ใช้วันละสามหรือสี่ครั้ง หรือ apply directly to the wound cut and burn ใส่แผลสด อีกอย่างหนึ่งก็คือ indication คือสรรพคุณยา บอกให้ทราบว่ายาชนิดนี้ใช้รักษาบำบัดอาการชนิดใดนะคะ เช่น Relief pain cough headache fever คือบรรเทาอาการเจ็บป่วย อาการไอ อาการเจ็บปวดศีรษะ อาการไข้ หรือ skin protector คือปกป้องผิว หรือ anti inflammatory คือรักษาอาการอักเสบจากแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะแจ้งไว้ในตรงยานะคะ คือ instruction คือข้อปฏิบัติ เป็นข้อกำหนดให้ผู้ใช้ยาปฏิบัติตามนะคะ เช่น keep in cool place คือเก็บไว้ในที่เย็น Don't take by mouth ห้ามรับประทาน Shake well before use เขย่าขวดก่อนใช้ยา และ use con use according to direction of physician or pharmacist คือใช้ภายใต้คำคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร ต่อไปเป็นอักษรย่อบนฉลากยาควรที่เราควรทราบนะคะ อี เอ็กซ์ พี คือ Express คือ Expire นะคะ คือการหมดอายุ เอ็ม จี คือมิลลิกรัม เอ็ม เอฟ ดี คือวันผลิต และ เอ็ม ไอ มิลลิลิตรคือมิลลิลิตรนะคะ Asking about health คือการถามถึงสุขภาพนะคะ เมื่อเราถามถึงสุขภาพบุคคลอื่นเนี่ย เราให้ใช้สำนวนตามสถานการณ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีที่ไปพบแพทย์มักจะถูกถามด้วยสำนวนก็คือ What is the matter wrong with you หรือ What is the problem หรือ How are you feeling นะคะ ผู้ป่วยอาจจะตอบว่า I feel sick, tired, very hot ก็คือฉันป่วย ฉันเหนื่อย หรือฉันร้อนนะคะ หรือ I have a fever, a headache, a toothache, a cold คือฉันปวดหัว หรือปวดฟัน หรือหนาว หรือมีไข้อะไรอย่างนี้ หรือ I have cut my finger, broken my leg หรือ my ankle ก็คือฉันนิ้วอาจจะหัก หรืออาจจะแตก ขาอาจจะแตก หรืออะไรก็ลองอธิบายให้แพทย์เข้าใจ หรือ I have been bitten by a dog, stung by a bee หรือ หรือหรืออาจจะนอกเหนือจากนี้คือฉันโดนผึ้งต่อย โดนหมากัดอย่างนี้เป็นต้น แพทย์จะได้วินิจฉัยถูกนะคะ กรณีที่เพื่อนบอกว่าไม่สบายต้องกล่าวแสดงความเสียใจดังนี้นะคะ I'm very sorry to hear that it หรือ I'm very sorry to hear of your illness, your mother illness นะคะ หลังจากนั้นให้คำแนะนำก็คือ You should had better go to see the doctor คือคุณควรจะไปหาหมอนะ หรือ I hope you feel better soon นะคะ นี่คือกรณีที่เราแนะนำหรือต้องกล่าวแสดงความเสียใจกับเพื่อน ต่อไปนะคะ making an appointment with the physician คือการนัดหมายกับแพทย์ หากผู้ป่วยต้องการนัดหมายกับแพทย์ เราควรพูดว่า I would like to make หรือ I meet นะคะ ตามด้วย an appointment to see กับหมอท่านใด แล้วก็ระบุไปว่า เอ่อ ด็อกเตอร์ไวโรดหรือ a doctor ใครก็ได้ หรือ a dentist คือเป็นหมอทางด้านฟันนะคะ แล้วก็ตามด้วย please หรือ can I have an appointment to see นะคะ ใช้ได้สองประโยคสองคำ หรืออาจจะพูดว่า I would like to make an appointment with Doctor Virot for time on day ถ้าฉันต้องการพบคุณหมอคนนี้ต้องต้องเวลาไหนวันไหนบ้าง อ่านี้เป็น reading skill นะคะ นักเรียนไปฝึกอ่าน going to see doctor คือเป็นการเดินทางไปหาคุณหมอนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านประโยคหรือการทำกิจกรรมตรงนี้ดูนะคะ Traditionally, when becoming people will go to see the doctor at a clinic or a hospital อะไรเนี่ยนะคะ ไปฝึกอ่านดูดูว่าคำที่อาจารย์ได้แนะนำไปเมื่อข้างต้นเนี่ยนำมาใช้อะไรบ้างในในประโยคตรงนี้นะคะ อาจารย์ขอผ่านตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาลองอ่านดู ต่อไปเป็น writing skill นะคะ ลองหัดเขียน how to infinitive with to ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะคะ verb with to บวก infinitive คือการใช้กริยากับ to และ verb ช่องหนึ่ง กริยาที่ตามด้วย to และ verb ช่องหนึ่งก็ได้แก่ afford คือจัดหาให้สามารถมีได้หรือ offer เสนอให้ agree เห็นด้วย refuse ปฏิเสธ decline ตัดสินใจ seem ดูเหมือน และ manage จัดการนะคะ Example นะคะดู I can't afford to buy a new car for you.
ก็คือ ฉันไม่สามารถที่จัดหารถซื้อรถคันใหม่ให้คุณได้นะคะ หรือ question word ตามด้วย infinitive with you ก็คือเราจะใช้ to ตามด้วย verb ช่องหนึ่งและตามหลังด้วย when what where how แต่ไม่ใช้ตามหลัง why เช่น I don't know what do what to do นะคะนี่แบบอย่างง่ายๆ สอง possession เป็นการเป็นเจ้าของ แสดงความเป็นเจ้าของ possessive เป็นคำคุณศัพท์ adjective ที่มีความหมายถึงการครอบครองหรือการเป็นเจ้าของ ซึ่งอาจพูดได้ดังนี้นะคะ possessive adjective คือคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของวางไว้หน้าคำนามที่ขยาย เช่น this is my his หรือ her your book คือหนังสือเนี้ยมันเป็นของฉัน หรือ there are your their other book นะคะ possessive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของทำหน้าที่แทนคำนามที่ถูกขยายด้วย possessive adjective นะคะ เช่น there are you there are book หรือ their book are yours this owner นะคะสาม causative use of have and get นะสำนวนที่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น subject บวก have has had แล้วก็ตามด้วยบุคคลที่เราจะใช้ทำตามด้วย verb ช่องหนึ่ง ดูตัวอย่างเช่น I had a doctor examine my body last week หรือ subject บวก get got บุคคลที่เราใช้ทำแล้วตามด้วย to verb ช่องหนึ่ง object นะคะ หรือ subject บวก have ตามด้วย get สิ่งของบุคคลที่ถูกกระทำและตามด้วย verb ช่องสาม หรือ verb หรือกริยาที่นอกเหนือจากนี้ใช้เป็นรูปแบบของ passive voice นะคะ tense ก็คือ tense เราก็จะมี present simple tense past simple tense present perfect past perfect และ future simple subject นั้นก็จะเป็น money is kept หรือ the knife was discovered หรือ the money has been taken และ a window has been broken หรือ the information will be welcome ก็คือ subject ตามด้วย verb to be และ verb ช่องสามนะคะ แต่ละ tense ก็จะมีความแตกต่างกันไปว่าจะใช้อะไร ดูจากช่อง verb to be ใช่ไหมคะ simple tense จะใช้ is past simple ใช้ was present perfect ใช้ has been past perfect ใช้ has been และ future simple ใช้ will be นะคะ ตามด้วย verb ช่อง verb ช่อง ต่อไป gerund after certain verb นะคะ เป็น verb คำกริยาที่ตามด้วย verb ing ได้แก่ avoid หลีกเลี่ยง feel like รู้สึกอยากจะ อยากรู้สึกอยากจะนะคะ risk คือเสี่ยง can stand คือทนไม่ได้ และหลัง preposition ทุกคำจะต้องตามด้วย verb ing นะคะ อย่างเช่น we must avoid smoking cigarettes หรือ he went out instead of staying at home doing his homework นะคะ verb ที่ตามทั้ง verb ing และ verb infinitive with to และความหมายเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงได้แก่ begin เริ่ม start ก็เริ่ม continue ดำเนินต่อไป hate เกลียด like ชอบ love รักนะคะ ดูตัวอย่าง It start raining นะก็คือ it start to rain หรือฝนเริ่มตกแล้ว หรือ we continue studying English คือเราเรียนภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำกริยาต่อไปนี้เมื่อตามด้วย verb ing และ verb เอ่อ verb ing และ to ตามด้วย verb หนึ่งเนี่ย ความหมายจะเปลี่ยนไปได้แก่ stop remember forget try นะคะ เช่น I remember buying the ticket คือฉันจำได้ว่าฉันซื้อตั๋วไปแล้ว หรือ I remember to buy the ticket ฉันยังจำได้ว่าฉันซื้อตั๋วหรือฉันไม่ลืมที่จะซื้อตั๋วเห็นไหมคะ